เสียแต่ มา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 ไปหาแม่มาเร็วเร็วเร็วเสียแต่บัดที่นี่ คุณอีกแล้ว เสร็จเลย ปฏิบัติการป่วนเริ่มแล้วครับคุณไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ เสร็จแต่ เสร็จแต่วันนี้ ไป พูดพูด
พ่อใจ
เอาออก พูด เออเออเออ เสียแต่
นี่
มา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 ไปหาแม่มาเร็วเร็วเร็วเสียแต่บัดที่นี่ โอ้ย
ไปไป
โอ้ยโอ้ยดึงรถหอดรถเพิ่นได้นั่น
โอ้ยเห็นพ่อป่ะ มือตัวนี้
หยุด หยุด หลบเด้อจ้ะหลบเด้อ
มือตัวนี้
โอ้ปวดแรง ไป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 หาแม่เลยไป
ไป
โอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเนาะก็เลยปล่อยเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้ ฮะมามา
ไป
เออไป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  ไปผูกไปผูกเลยบ่ไหวแล้ว เออเออไปไปไป
ไป
นั่นนั่น งานงอก
บ่น่าเลย
เอาบูว่าเพิ่นสิมามื้อเขามามื้อนี้เนาะ เอิ้นไป พุ่นแม่พุ่นแม่กินกล้วยกับตาเร็ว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  เออเออไปไปไปหำไป เร็ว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  ไปทางพุ่นอีกแล้วไปลัดไปลัดเร็วเร็ว <laughs> เฮ็ดบาปคนอ้วนเนาะ ดึงดึงดึง
มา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 นี่มา
เอามาถอดออกก่อนมาถอดออกก่อน
มาไป
โอ้ ก่อนก็อยากหัวเจ้า โอ้
ฮัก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  เอ้า
<laughs> ได้บ่น้องานนี่น้อ ได้บ่น้องานนี่น้อ เอาเอาเอาซอยกันเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ช่วยกันครับช่วยกันไปลูกลาไปไปไป
มานี่มามา มาเร็ว
หยุด
นี่มา
เออ ต้องเล่นแบบนี้ต้องใส่วิธีนี้เอา เอา เออต้องหาแนวมาสงบสติอารมณ์ตัวนี้
ดื้อ ดูเนี่ยเชือกขาดหมดเลยเนี่ย ดูเชือกนี่ดิ นี่ มานี่มา
เป็นจังได
เมื่อย สุดยอดครับ ไม่มันผิดจริงไง มาเจอคนแปลกหน้าทีมันเกิดแลนใส่แลนถามข่าวจริงๆก็
เพิ่น
เราป้องกันไว้จริงไม่มีปัญหาแต่เราก็ป้องกันไว้
ไปจังใดมาจังใดตีถามข่าว
ถาม
โอ้
ข่าวนะครับ ไม่ไหวแล้วเราอย่างไม่ไหว
เล่นเอาซะแม่หอบเลย
แม่ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยใช่ไหม
ใจหายใจคว่ำย่านเอาบ่อยู่
แม่น
คึกมากนะคะ
โตโอ้โหโตขึ้นก็ ไม่รู้จะยังไงครับ
เออ แต่งตัวบักอย่างรอว่าสิพาไปอัน
เยี่ยวอีก
ออกงาน บ่ได้ไปจ่อย เป็นแบบนี้ อยู่บ้านก่อนดีกว่า โชว์อีกโชว์อีก
ไม่อร่อยนะ
ของแท้ได้น่ะ อย่ากวน ปลายข้างซะเนาะเออเออ
ใหญ่ครับของแท้เลย
<laughs> นะ
โทษ มิ่ง9 นิ้ว
ฮะ
พระบุญชูก็พี่บุญชู9 นิ้วใช่ไหมอันมิ่ง10 นิ้ว9 นิ้วครึ่ง
อ๋อ ปรับทัศนคติกันเบิ้งเป็นยังไงเอาถามเบิ้งเป็นหยังคือดื้อแท้
ต้องกัน มึงออก มันก็ดื้อเดี๋ยวทำเนี่ย มันก็ดื้อเดี๋ยว ลูกผู้ใด ลูกแผล
ลูกแม่ครับ
ฮะลูกไผ่
ลูกแม่หางดีครับผม อีหยังอีหยังอีหยัง โอ้ย
18 บวก
เออ อย่าหาทำมิ่งว่ะ จะอยู่ยากดิว่าสั่นเก็บออกเลยเห็นบอนั่น ไปเอาแนวมาเก็บ เราก็ไม่คิดว่าช่างจะเข้าวันนี้นะคะทีมช่างเข้าแล้วนะคะแม่ๆนะคะ ทำอ่าง ทำสระน้ำให้น้องมิ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ FC ที่เข้ามารับชม ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะฝากด้วยนะคะฝากความน่ารักของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เขาเต่าแล้ว เอา เมื่อยติเนาะเพิ่น
ขอบคุณครั
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ ผมต้องว่าเมียอีกแล้วนี่